ไม่เคยต้องลองนะคะ เนยถั่วสามารถเอามาทำคุกกี้สูตรอร่อยง่ายๆได้ด้วย วัตถุดิบนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มต้นจากเอาเนยถั่วมาใส่ในโถปั่นโถบดก่อนนะคะ เนยถั่วทำเองหรือว่าซื้อก็ได้ เจ๊เจ๊ปานซื้อของแบรนด์นี้เลยค่ะ เนยถั่วเขาเนื้อเนียนละเอียดมากๆ อร่อยมากๆเลยทาขนมปังนะคะ เป็นมื้อที่ดีต่อสุขภาพ เอาไว้ทาเนยขนมปังได้อร่อยมากๆค่ะ จากนั้นเจ๊ปานจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปนะคะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง ความหวานนะคะ เจ๊ปานจะใช้น้ำผึ้ง ความหวานตามชอบเลยนะคะ ถ้าไม่อยากใส่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องการความหวาน เสร็จแล้วนำทุกอย่างมาใส่ในโถบดนะคะ แล้วบดให้ละเอียดเลยค่ะ บดไม่นานเองนะคะ เราก็จะได้คุกกี้เนยถั่ว แล้วก็เนื้อข้าวโอ๊ตนะคะ เป็นเนื้อเข้มๆข้นๆแบบนี้เลย น่ากินมากเลยค่ะ ขนาดยังไม่เสร็จ เจ๊ปานจะใช้วิธีอบคุกกี้ในกระทะนะคะ โดยการที่เราใช้เตาแก๊สนะคะ เปิดไฟกลางไปทางอ่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กระทะเทฟลอน กระทะเคลือบหินอ่อน กระทะเคลือบเซรามิก หรืออันนี้กระทะเคลือบอลูมิเนียมนะคะ เอาวางลงไปที่เตาเลยค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว นำแป้งคุกกี้ กระทะเริ่มร้อนแล้ว นำแป้งเนยถั่วข้าวโอ๊ตนะคะ วางหย่อนลงไปเป็น เอ่อ เม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ แผ่ๆให้ขนาดปริมาณตามชอบนะคะ เป็นคุกกี้สูตรทำง่ายนะคะ ทำที่บ้านได้เลย ไม่ต้องอาศัยเตาอบนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นเนยถั่วนะคะ พอแป้งอีกด้านหนึ่งเริ่มร้อนแล้ว กลับด้านได้เลยนะคะแล้วเราก็กลับด้านไปมาจนกว่าแป้งทั้งสองด้านจะสุกทั่วนะคะ ให้เนื้อข้างในเขาร้อนระอุก่อน คุกกี้สุกทั่วแล้ว เท่านี้เราก็ได้คุกกี้เนยถั่ว แป้งข้าวโอ๊ตทำง่ายๆแล้วค่ะ ใครกำลังหาของว่างกินเล่นทำง่ายดีต่อสุขภาพนะคะ เจ๊ปานแนะนำตัวนี้เลย คุกกี้เนยถั่วข้าวโอ๊ต วัตถุดิบน้อยสุดๆไปเลยค่ะเรามาดูเนื้อข้างในกันเลยค่ะ โอ้โห ได้เนื้อถั่วแน่นๆเน้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อย อื้อหื ม อร่อยมาก ทานกับชากาแฟนี่แบบเข้ามากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย ขั้นตอนก็น้อยด้วย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ